สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับผมครับเซลแบงค์ครับ
ครับผมเซลล์นัดครับผม
วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวนะครับ รถยนต์รุ่นใหม่นะครับของค่ายฮุนไดนั่นเองนั่นก็คือรุ่นอะไรเอ่ย
ใช่ ครับผม Hyundai Creta ครับผม
อ่า Creta เนี่ยเป็น บี เอส ยู วี นะครับรุ่นใหม่จากทาง
ใช่หรือว่า crossover ครับผม
อ่า crossover จะค่อนข้างสูง
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ารุ่นใหม่จากค่ายฮุนไดของเราเลยนะครับ
ใช่
ก็มาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ ทั้งรุ่นท็อปและรุ่นรองเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
Dragon Red นะครับ สีขาว Creamy White Pearl นะครับ แล้วก็สีเทานะครับ สุดคลาสสิกของเรานั่นเองครับ Triton Grey Metallic จะบอกว่าแต่ละสีเนี่ย ภายในเขาก็มีลูกเล่นที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่นัท
ใช่
สีที่เราจะมาโชว์วันนี้คือสีเทา เพราะอันเนี้ยภายในสวยสุดเลยนะครับ
ใช่
เป็นสี two-tone ด้วย
ใช่เป็นจุดเด่นเลยครับผมของของรุ่นนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับผม
ใช่ครับผม
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหน้าของเจ้า Hyundai Creta เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ตัวนี้กระจังหน้าเป็นลายใหม่นะครับเป็น Parametric G-Well จะเป็น Daylight ด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์ครับ แอล อี ดี ตัวนี้จะมาครบเลย
อันนี้ก็คือ ซ่อน daytime ไว้ด้วย เวลาเปิดนี่ก็คือจะเป็นแสงไฟนะติดขึ้นมา
ใช่ครับผม
แต่ถ้ากรณีที่เราจอดรถก็จะเป็นเหมือนกระจังไปแบบนี้เลยเรียบๆหรูๆสวยงามครับ
ครับผม ใช่จะเป็นสีเดียวกับกระจังไปเลย
แล้วก็มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า หลายๆคนคงสงสัยว่า
ใช่
Creta เนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นประมาณไหนนะครับ Creta จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร มากับเกียร์ แปด จังหวะ ไอ วี ที นะครับ ไอ วี ที เนี่ยจะเป็นเกียร์ที่ว่าเป็นเอกสิทธิ์ของฮุนไดเลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ค่อนข้างแม่นยำ smooth นะฮะ การขับขี่สนุกเร้าใจไม่อืดอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงหน้านะครับเป็นแบบ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ช่วงล่างหลังก็จะเป็นแบบ torsion beam ด้วยนะครับ ก็ขับขี่ได้แบบว่านิ่มนวลนะครับ ไม่ได้เซ็ตมาแบบแข็งกระด้างมากนะครับ ขับในเมืองสบายต่างจังหวัดขับขี่ก็มั่นใจครับผม เรามาถึงบริเวณด้านข้างนะครับ ก็มาพบกับเส้นสายที่สวยงามมากๆนะครับ รวมถึงล้อแม็กขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ กับรุ่นนี้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ แถมกุญแจคันนี้เนี่ยก็เป็นกุญแจแบบ push start ด้วยนะครับ เป็น keyless มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับภายในนะครับผมจะออกแบบมาเป็นสองสีก็เป็น two-tone ดำสลับน้ำตาลส่วนด้านหน้าจอกลางนี่จะเป็นจอแปดนิ้วนะครับจอ touch screen พวงมาลัย multifunction ภายในออกแบบมาค่อนข้างสวยงามนะครับหัวเกียร์หุ้มหนัง ซันรูฟเป็นบานใหญ่นะครับผมไฟ mood lamp นะครับผมจะเป็นลายเส้นครับผมทั้งสองฝั่งมีเฉพาะในรุ่นท็อปอย่างเดียวลำโพงจะออกแบบมาเป็นสามมิตินะครับผมด้านข้างจะเป็นกรอบลำโพงนะครับผมจะสวยงามมาก
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า All New Hyundai Creta ที่เราพาไปชมกันวันนี้นะฮะก็ก่อนจากไปนะครับเราก็ต้องฝากราคากันไว้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้า All New Hyundai Creta คันนี้นะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่น เอส ซี นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปที่เราพาไปชมกันวันนี้เลยนะครับรุ่น เอส ซี แอล นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับยังไงเราฝากช่องทางติดต่อกันไว้นิดนึงนะครับพี่นัท
ทางช่องทางเพจฮุนไดอยุธยาหรือหรือว่า ไลน์ แอด
เบอร์โทรเราก็จะมีทั้งหมดสองเบอร์ด้วยกันนะครับจะเป็นเบอร์ออฟฟิศนะครับ ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด เจ็ด แปด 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 นะครับแล้วก็เบอร์ฝ่ายขายโดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับยังไงฝากติดตามนะครับ Facebook ฮุนไดอยุธยาด้วยนะครับช่อง YouTube ฮุนไดอยุธยานะครับแล้วก็มีทาง ไลน์ แอดด้วยใช่ไหมครับพี่นัทสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยวันนี้วันนี้เราก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสัดีคร
ใช่ครับผม คร บผมสวัสดีคัรับ
บ